สวัสดีครับแฟนๆลูกอีสาน Channel ครับมื้อนี้เดี๋ยวสิผมสิมานะครับพามาไอ เก็บเห็ดเบิ่งเห็ดนะครับ เป็นเห็ดป่านะครับผมเป็นเห็ดป่านะครับละแวกนี่แหละนะครับเนาะกะสิเห็นเห็ดอิหยังเฮากะสิเก็บไปนะครับ มื้อนี้กะบ่ได้พก ตะกร้ามาคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ ก็สิเป็นถุงนะครับ นี่เฮาก็เห็น เห็ดนะครับเป็นเห็ดน้ำหมากเนาะแดงๆเห็ดน้ำหมากหน่อยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวก็สิพามาเบิ่งอีกนะครับ สิพ้อเห็ดอิหยังกะเฮากะ เบิ่งเอาแล้วกัน นะครับ นี่ครับ พ้อแล้วครับเห็ดน้ำหมากเนาะครับเนาะ เห็ดน้ำหมากครับเฮาก็เก็บ เอาใส่ถุงพลาสติกนี่แหละครับพี่น้องครับ นั่นนะครับ พ้ออีกแล้วนะครับพี่น้อง นะครับ กำลังถือช้อนชัยเลย นี่ครับ แล้วก็สิเบิ่งไปเรื่อยนะครับพี่น้อง หาไปเรื่อยๆผมว่าเห็ดแดงน่าจะขึ้นหลายนะครับ เป็นป่าเดียวกันที่ทดลองเห็ดเผาะนะครับ ก็ เห็ดเผาะก็ ออกไปแล้วช่วงหนึ่งนะครับ วิตาย นะครับพี่น้อง นะครับ เห็ดน้ำหมากเห็ดแดงนะครับเนาะ มีเห็ด หาดเนาะครับเนาะพอเห็ดหาด แต่ว่าผมก็สิบ่เก็บเนาะครับเห็ดหาด นะครับ หลายครับ นี่นะครับ เห็ดหาด นะครับ นี่สิเก็บ เก็บก็ได้ครับเอา นะครับ เห็ดหาดเนาะครับเนาะ โอ้หลายครับ นี่ครับ หลายเห็ดครับพี่น้อง เห็ดพวกนี้ก็สิขึ้นนะครับตามหากไม้เนาะหากไม้หากฝอย ฝอยของต้นไม้นะครับ พ้อเห็ดเผาะอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับเห็ดเผาะ แต่ก็บ่มีหยังมาขวดครับพี่น้องครับ นี่ครับ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็ดเผาะนะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ เห็ดเผาะครับ บุอย่างเดียวครับพี่น้องครับ นี่ครับ หน้าเห็ด เห็ดเผาะครับ นี่ครับพี่น้อง อยู่ใต้ดินก็มีนะครับ โอ้ หลายแฮงพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย กองเห็ดเผาะนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ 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 นี่ครับเนาะ กองเห็ดเผาะครับ นี่นะครับ เห็ดเผาะอ่อนๆ อยู่ครับ เห็ดเผาะบ่แก่นะครับ เดี๋ยวผมบ่ได้เอาหยังมา โอ้ย พี่น้อง พี่ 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 ครับ สามดอกเลยพี่น้อง กองออกนอก โอ้ พี่ครับ พี่น้องครับ เห็ดเผาะครับ บ่มีหยังขวดครับ เอามือนี่แหละครับ จะเสียหน่อยๆ ครับพี่น้อง โอ้ พี่น้องครับ โอ้ย สงสัยสิได้แกงบ่ เห็ดเผาะครับพี่น้องครับ พี่ครับ ก็สมแล้วนะครับ ที่ว่าได้ลงเชื้อไว้เนาะครับเนาะ เห็ดเผาะกำลังอ่อนครับ อันนี้สิขึ้นชุด 3 ชุด 4 เลยนะครับนี่ นี่ครับ เห็ดเผาะชุด 3 ชุด 4 แล้ว พี่ครับพี่น้อง ปานก้อนกรวดครับ เห็ดเผาะอ่อนๆเนาะครับ พี่ครับพี่น้อง โอ้ ขึ้นหลายแฮง อ๋อ ฟุกๆแล้วเนาะ ก็ได้ผลดีครับ หลังจากที่ลองราดเชื้อไว้นะครับผม ขึ้นหลายอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ขึ้นหลายแฮงครับ พี่ครับ โอ้โห ครับพี่น้อง พี่ครับ พี่ครับ เห็ดเผาะอ่อนนะครับนี่ พี่ครับ พี่ครับพี่น้องครับ ได้ผล ได้ผลเกินคาดครับ ครับ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ ครับ เอากะกองไว้ก่อน ครับ เดี๋ยวก็จะกวดหาลองเบิ่ง จะขึ้นแถวๆนี้นะครับ นี่ก็หลายชุดแล้วครับ สองสามชุดนะครับพี่น้อง สองสามชุด เห็ดเผาะ เป็นเห็ดเผาะหนังเนาะครับ อ่อนๆอยู่ ใส่สิได้แกงเห็ดเผาะเลยครับพี่น้อง มาเบิ่งถืกจังหวะครับ จังหวะที่เขาเกิดเนาะครับเนาะ โอ้ โตยังดอก ครับ ได้ครับ มาพ้อดงเห็ดเผาะนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมันคือสิมีอีกอยู่ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆครับ ครับพี่น้อง หลังจากได้เห็ดเผาะแล้วนะครับ ก็มาพ้อเห็ดแดงอีกนะครับ นี่แหละครับ คือป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับเนาะ นี่สิพามาเก็บเห็ดแกงนะครับ ถ้าผู้ใดพลาดคลิปนี้ก็แน่ น่าเสียดายนะครับเนาะ ลองดูลองเบิ่งนะครับพี่น้อง เห็ดแดง เห็ดน้ำหมากกำลังออกนะครับ ดอกน้อยๆก็หลายอยู่ครับ พู้นครับดอกหนึ่ง เดี๋ยวเบิ่งเรื่อยๆ นะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพี่น้องสิมึนหัวนะ วนไปวนมานะครับ เดี๋ยวสิไปคอยหมุนนะครับเนาะ เป็นรวมๆ เห็ดนะครับ นะครับ ครับ นี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับ อุ้ย นี่นะครับ ครับพี่น้องครับ ก็ได้เห็ดพอสมควรนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มันกะยาวๆ นะครับเนาะ เดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาไว้เบิ่งต่อในคลิปหน้าเนาะครับเนาะ นี่นานาเห็ดครับ เอาเป็นว่าเบิ่งต่อในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ กับไอ้ลูกอีสานแชนแนล ขอบคุณแฟนๆ นะครับ จั่งใดกะอย่าลืมนะครับ สำหรับคนมาเบิ่งใหม่เนาะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์แน่นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ให้กับลูกอีสานแชนแนลนะครับ มื้อนี้ สำหรับมื้อนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ